สวัสดีค่ะ พบกับช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านนะคะ อี พี นี้อยู่ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็มีพระบ้านค่ะ สวยๆเลยมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกัน เช่นเคยเลยนะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ที่รายการละ สองร้อย บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ จะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นช่องทางเดิมค่ะนี่เลยค่ะพี่ๆด้านล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด นะคะ สามารถโทรเข้ามาค่ะพี่ๆหรือว่าแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เหมือนกันค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านไว้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะพี่ๆราคาก็ยังคงเป็นราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านสวยๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนะคะ พี่ๆค่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะ รายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆเป็นพระขุนแผนนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ ไปพร้อมกล่องตลับสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในนะ นี่เลยค่ะ ด้านในก็เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงค่ะ นี่ติดไปให้แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย เก่าสวยนะคะ พี่ๆรับชมกันดูก่อนได้เลยถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถนะคะ แจ้งน้องได้เลยนะพี่ๆนะ อย่าลืมนะคะจำหมายเลขรายการและแจ้ง อี พี กันเข้ามาให้ชัดเจนนะคะ เข้ามารับชมแล้วยังไงน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ รายการที่สามค่ะพี่ๆเป็นน้ำเต้าดูดซับนะคะ เป็นของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะอ่ะรายการนี้ก็เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ สวยงามเลยพี่ๆรายการที่สามค่ะ ด้านในสามารถเปิดได้นะคะ จะมีเป็นเหมือนหินหยกนะพี่นะนี่เลย อยู่ด้านในนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ มีเป็น หินหยกด้านในนะคะ เป็นรายการที่สามนะพี่ๆอ่าไปพร้อมกล่องตลับสวยๆนะคะพี่ๆค่ะสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ นี่ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามค่ะนี่เลี่ยมไปให้อย่างหนาอย่างสวยเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่ค่ะนี่เนื้อพิมพ์ด้านหลังนะ เลี่ยมกรอบไปให้ก็หนาแล้วนะคะพี่ขานี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่ๆ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รายการที่ห้าค่ะนี่พิมพ์เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะพี่ๆเบอร์โทรของน้องช่องทางการติดต่อนะคะอยู่ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด นะคะสามารถจดเบอร์ไว้นะพี่ๆนะแล้วก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะจับจองได้ทุกรายการเลยสนใจถูกใจยังไงนะคะก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยกับน้องก่อนได้หรือว่าจะแอดผ่านไลน์มาได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะรายการที่หกนะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่ๆนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะนี่เลยสวยงามเลยนะพี่ๆนะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆค่ะรายการที่เจ็ดนะคะนี่เลยเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะพี่ๆรายการหมายเลขเจ็ดนะนี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรับชมดูนะคะชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการและ อี พี รายละเอียดให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพิมพ์นิยมนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่แปดนะคะสนใจถูกใจรายการไหนก็สามารถจับจองได้เลยนะพี่ๆนะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะพี่ๆค่ะเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างเลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้านะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ๆรายการที่เก้าค่ะพระเนื้อดินนะคะเก่าสวยดีเลยนะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ สวยงามนะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบค่ะเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อชิ้นนาคปกนะคะหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าดูเก่าสวยเลยนะคะด้านหลังเป็นเลี่ยม อ่าเลี่ยมไม้อัดอยู่ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบนะคะสองร้อยบาททุกรายการนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะพี่ขารับกี่องค์ก็ค่าจัดส่งเหมือนเดิมค่ะห้าสิบบาทนะคะสะดวกโอนไม่อยากเสียค่าจัดส่งก็สามารถโอนได้ค่ะพี่ๆไม่มีค่าจัดส่งนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นพระขุนแผนนะคะหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะรายการนี้สวยงามมากๆเลยนะพี่ๆนะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีฝังตะกรุดไปให้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆคะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะเลี่ยมไปให้นะคะอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะด้านหลังเป็นหลังช้างออกศึกนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่รับชมกันดูนะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อพิมพ์เก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยสวยงามมากๆค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สิบสาม ค่ะพี่ๆขานี่เลย รับชมแล้วก็ถ้าชื่นชอบสนใจรายการไหนถูกใจรายการไหนพี่ๆโทรเข้ามานะ พูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ หรือว่าแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ สิบสี่ นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะ เป็นรายการที่ สิบสี่ ค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ เลยนะพี่ๆนะ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะคะ ก็สามารถแจ้งน้องได้เลยว่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนองค์ไหนนะคะ ตรงไหนอยากรับชมเพิ่มเติมก็แจ้งน้องได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ สิบสี่ ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบห้า นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆ เป็นแหวนนะคะของหลวงพ่อโตนะพี่นะ นี่เลยเหมาะสำหรับซื้อฝากหรือซื้ออ่าให้พี่ๆอ่าผู้หญิงได้เลยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ สิบห้า ค่ะพี่ๆ มีองค์หลวงพ่อโตอยู่ด้านข้างนะคะ สวยๆเลย แปลกตาดีนะคะ พี่ๆนะรับชมกันดูค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สิบหก ค่ะพี่ๆ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ วัดปางคานค่ะ รายการที่ สิบหก นะคะ พิมพ์เก่าๆค่ะพี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆ เนื้อพิมพ์เก่าๆเลยนะคะ รับชมพิจารณาดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆ เป็นรายการที่ สิบแปด ค่ะ เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ๆ เลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลยนะคะ รายการที่ สิบแปด นะคะ สองร้อย บาททุกรายการนะพี่ๆนะ นี่ชื่นชอบรายการไหนก็โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ สิบเก้า ค่ะ เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่ สิบเก้า นะ นี่สวยงามเลยนะคะ เก่าๆสวยๆค่ะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ นี่เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ พิมพ์ฉลุนะพี่ๆนะ นี่เหรียญเก่าๆสวยๆนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบ ค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ พี่นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ เลี่ยมจับขอบข้างไปให้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะพี่ๆนะนี่รับชมกันดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่เนื้อพิมพ์เก่าๆนะ พี่ๆรับชมดูนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ พี่ๆนี่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยอย่างหนาเลยนะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนพี่ๆก็แจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ปี หนึ่งเจ็ด ค่ะพี่ๆอ่ะรายการนี้เลยสวยๆเลยนะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ๆ เป็นพระร่วงนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นพระร่วงนะ นี่องค์อ่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสวยงามนะพี่นะนี่รับชมกันดูได้เลย ด้านหลังมี รายละเอียดนะคะพี่ๆนะมีรูปยันนะคะ นี่ระบุไว้ชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ เป็นเหรียญเงินจีนนะคะ เหรียญสะสมโบราณของจีนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ สองร้อย บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะ ถูกใจสนใจรายการไหนนะคะ สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นแหวน สิบแปด เค นะคะ พี่ๆค่ะนี่เลยนะ สวยงามค่ะพี่ๆค่ะนี่แต่งองค์ไปให้อย่างสวยตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงด้านหน้านะคะ ตรง หัวแหวนนะสวยงามมากๆเลยด้านในนะคะ มีระบุ สิบแปด เค ชัดเจนนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รับชมดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่ๆ เก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ๆนะรับชมกันดูค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะ เป็นพายอดธงนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี กันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการที่ สามสิบ นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยนะพี่นะ เข้ามารับชมแล้วนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านไว้ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูช่องหน้าใหม่ของน้องไว้ด้วยนะพี่ๆนะนี่เลย สวยงามตรงปกตามวิดีโอแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะวัดเขาบันไดอิฐค่ะปีสองห้าศูนย์สามค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะพี่ๆ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะพระกิ่งหลวงปู่ทิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรับชมกันดูนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นปิดตากนกข้างหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี่รายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะรายการหมายเลขสามสิบสี่ค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่ๆสวยงามเลยนะคะนี่เลยตาม คลิปวิดีโอเลยนะพี่ๆนะรายการนี้รายการหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบหกค่ะสองร้อยบาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆค่ะรับชมกันดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะพิมพ์เก่าสวยเลยนะพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยๆด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระพรหมสีหน้าค่ะ นี่เลยสวยงามนะเป็นของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะรายการนี้นะคะอยู่ในถุงน้องขออนุญาตไปอ่าไปให้พร้อมถุงแบบนี้นะคะไม่ไม่ได้แกะด้านในให้รับชมนะก็นี่เลยค่ะเห็นชัดเจนเนาะพี่เนาะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่สามสิบเก้านะคะสวยงามแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรับชมกันดูค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองกันได้ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบค่ะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นกำไลหินหยกนะพี่นะรายการที่สี่สิบนะคะกำไลหินหยกสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่สี่สิบค่ะสองร้อยบาททุกรายการนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะช่องทางการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ดนะคะโทรเข้ามาหรือแอดผ่านไลน์มาได้เลยค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ